ว่าเราจะไปเป็นพรีเซนเตอร์เรียกค่าตัวไป10 ล้านอันนี้ยังไงครับ
ค่ะก็ใช่ค่ะสิ้นปีนี้ได้เห็นได้เหนื่อยเยอะเลย
อืม อืม
ใช่เป็น
<laughs> ค่ะ
ใช่ตัวเป็นพรีเซนเตอร์ที่แทนพี่ชมพู่หรือเปล่าเสียบแทน
ถ้าเสียบแทนนี่ ต้องขอบอกแก้คำนี้เลยเพราะใบเตยรักพี่ชมพู่มากไม่อยากให้มองว่าอย่างนั้นค่ะก็คือว่าเราได้มาคืออย่างที่ผ่านๆมาอาจจะเป็นพี่ชมพู่และคนอื่นแต่ว่า
เออ
target สินค้าในปีนี้เป็นตัวเราเท่านั้นเองค่ะ
อืม อ๋อไม่ได้มาเสียบแล้วก็ขึ้นแท่นแทนใครใช่ไหมครับ
อืม
ค่ะไม่เลย
อันนี้ค่าตัวเราเรียกไปเองหรือยังไงครับ
อืมแต่
เป็นบริษัทค่ะเป็นหน้าที่ของบริษัทอยู่แล้วที่รับผิดชอบงานตรงนี้
อืม
มีทั้งเครื่องสำอางค่ะ
เออ
แล้วก็รวมถึงทุกอย่างที่เกี่ยวกับรูปร่างและทรวงอก
อืมแต่
หลักๆ
พอเป็นเครื่องสำอางคนเลยมองว่าอย่างชมพู่ก็เคยรับเป็นแบรนด์เป็นเครื่องแต่งหน้าอะ
อืม
<laughs> ค่ะ
ไรอย่างนี้พอเรามาเสียบแทนก็เลย
ใน target ของใบเตยจะแตกต่างจากพี่ชมพู่เพราะว่าของเราไม่ใช่จะแต่งหน้าละแต่เป็นแต่งอย่างอื่นแทนค่ะ
เออ
ก็ดีใจค่ะก็ไม่นึกเหมือนกันว่า
แต่ไปเข้าตา
สาวสั้นเสมอหูอย่างเรา <laughs> จะมาไกลขนาดนี้
อืม
แต่ปีนี้ฟันไปกี่ตัวพรีเซนเตอร์
สี่ตัวค่ะ
สี่ตัว
เออ
อืม
รับทรัพย์โกยเออเลยเนาะ
ค่ะดีใจ